ที่มาเลเซีย ที่เข้ามาเที่ยวในสงขลาเรานี่ลดลงนี่สาเหตุเพราะอะไร
เพราะว่า 1 ค่าเงินของเขาและเราค่ะ
อืม
2 ช่วงนี้ก็คือช่วงที่เขาเปิดเทอมแล้วค่ะ การเที่ยวก็เลยลดน้อยลงบวกกับค่าเงินก็เลยยิ่งลดลงอีกค่ะ
อืม อืมค่าเงินเขาเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
วันนี้ที่เช็คก็คือ 7.59 ค่ะ ก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
ปกติค่าเงินเขาจะอยู่ตรงที่ 7.7 7.8 จะอยู่ตรงเนี้ย นั่นคือต่อให้เปิดเทอมเขาก็มาเที่ยวกัน แต่พอค่าเงินลงอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาเบิ้ลความที่อยากมาเที่ยวกลายเป็นว่าลดน้อยลงค่ะ
อืม อืม
ค่าเงินตกมั่งเด็กเปิดเทอมมั่งค่าใช้จ่ายมั่งก็เลย drop มีส่วนมากค่ะ ค่าเงินนี้จะมีส่วนมากเลย
ครับ
ค่ะ เห็นได้ข่าวว่าประมาณ 3 อาทิตย์ แต่ตอนนี้กินไป 2 อาทิตย์อยู่อีก ก็รออีกอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าเกิดค่าเงินเพิ่มขึ้นก็อาจจะดีค่ะ คือทัวร์ที่จองก็อาจจะเข้ามา ค่ะแต่ตอนนี้คือเราไม่กล้า
อืม
standby อะไรทั้งสิ้นเลย สินค้าเราก็ไม่กล้าเตรียม เพราะว่าไม่แน่ไม่นอนเลย ได้คุยค่ะ ไกด์ก็บอกสาเหตุหลักๆก็คือคาดว่าก็จะเป็นเรื่องนี้อะค่ะ
ไกด์บอก
ค่าเงินหลักๆเลยคือเป็นค่าเงินมากกว่า ค่ะ
อืมในช่วงนี้ในส่วนของที่ร้านเป็นไง
เงียบค่ะ เพิ่งได้เห็นลูกค้าก็วันนี้อะค่ะ ได้เห็นแค่เสาร์อาทิตย์นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะค่ะที่ผ่านมาคือเงียบมากเงียบ
อืม แต่วันนี้ แต่วันนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นนิดเดียวค่ะ ดีขึ้นไม่มาก พออาทิตย์หน้าเราก็ต้องลุ้นอีกค่ะว่าจะมีทัวร์ไหมต้องลุ้นอยู่ตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
<chuckles> เพราะเขาจะบอกเรามาก่อนล่วงหน้า แต่บางทีเหมือนเมื่อวานเขาก็ไม่ได้บอก เพราะเขากลัวลูกค้าจะไม่ช็อป อาจลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็คือเขาซื้อทัวร์มาอาจไม่ช็อปแค่มาเที่ยวแล้วก็กลับมากิน ส่วนมากเขาจะมากินมากกว่าอันดับหนึ่งที่มาเที่ยวคือการกินของเขาค่ะ ก็มีนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ช็อปคือคนไทยตอนนี้คือเราปิดประตูไปเลยว่าคนไทยไม่ได้ช็อปปิงเพราะว่าเป็นช่วงใกล้ๆเปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอมอยู่ต้นๆค่าใช้จ่ายผู้ปกครองจะค่อนข้างจะเยอะ มีผลเยอะค่ะ <chuckles>
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด